สวัสดีครับทุกท่านใน channel ขวัญลามาเซียครับเจอกันในวันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคม 2568 ติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับวันนี้ก็เก็บข่าวมาฝากเพื่อนๆกันเหมือนเดิมนะเรื่องของผู้รักษาประตูนะครับก็มีแนวทางที่ชัดเจนออกมาแล้วว่าบาร์ซ่าเนี่ยอยากจะได้จวนกาเซียครับในด่านจากเอสปันยอนนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเซ็นได้จริงๆเนี่ยจะทำการปล่อยมาร์คอังเดแทเซเกนออกจากทีมโอ้โหไม่รู้ว่าหลายคนคิดยังไงเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของราฟินญานะเขาก็ recap ในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเล่าย้อนให้ฟังนะถึงเรื่องของช่วงที่เขาเนี่ยโดนกดดันอย่างหนักนะให้ย้ายทีมโดนวิพากษ์วิจารณ์นู่นนี่นั่นแต่ว่าพอจบลงเนี่ยเขาทำผลงานได้ดีนะตอนนี้เขาก็มีแผนที่แบบอยากจะอยู่กับบาร์ซ่าต่อไปยาวๆเลยนะครับแล้วก็พวกดิวของเอ็กเตอร์ฟอร์ดโรนัลอาราโคนะแผนกับพวกบรรดาดาวรุ่งปาโบตอเลเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาฟังจากสื่อด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยใครยังไม่ได้กด sub ฝากกด Subscribe นะครับขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนครับฝาก EBC Financial Group แพลตฟอร์มการลงทุนด้านการเงินที่ปลอดภัยและกราฟเสถียรที่สุดครับเป็นพันธมิตรกับบาร์ซ่าด้วยใครที่เป็นสายเทรดหุ้นเทรดทองแนะนำโบรกเกอร์เจ้านี้เลยครับ EBC เนี่ยเขาก็มีกิจกรรมนะให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันอย่างต่อเนื่องนะครับก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจของ EBC Thailand หรือว่าจะกดที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับฝากเพื่อนๆด้วยแล้วก็ขอฝาก HMD ครับใครที่มองหาโทรศัพท์มือถือต้องนี่เลย HMD ผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือโนเกียรายเดียวรายใหญ่ที่สุดของยุโรปมุ่งสู่ปีที่ 9 แล้วมาตรฐานยุโรปทนทานไว้ใจได้ในราคาประหยัดนะครับก็มีหลายรุ่นครับเคส 5G จอสวยใจละลายแรงไม่มีกั๊กรวมไปถึงตัวบาซ่าฟิวชั่นแล้วก็บาซ่า3210 ด้วยนะครับก็ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่แฟนเพจ HMD หรือเว็บไซต์ hmd.com อย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะครับใครสั่งซื้อแล้วเนี่ยก็ส่ง inbox เข้ามาเป็น feedback นะจะได้ส่งกลับไปให้กับสปอนเซอร์เขาจะได้ต่อสัญญาเพิ่มเติมก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากจะใช้บริการร้านล้างรถนะหรือให้บริการแบบครบวงจรทุกอย่างเลยนะครับทั้งล้างรถเคลือบสีรถติดฟิล์มซ่อมสีนะนู่นนี่นั่นเนี่ยก็เรียนเชิญได้ที่กัปตัน Wash and Garage ซอยสายไหม 56 ครับ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเคลือบกราฟิน 7,900 บาท ราคาดีสุดๆ จากราคาปกติ 13,900 นะครับ ลดการเกิดคราบ ลดการเกาะตัวของฝุ่น แล้วก็คราบสิ่งสกปรกนะ ทนทานนะครับ ก็ติดต่อได้เลยเบอร์โทรที่อยู่บนภาพ 0646354525 แจ้งได้เลยว่ามาจากช่องทางของผมนะครับ เพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็เป็นแฟนบาร์ซ่าเหมือนกันนะ เผื่อเขามีราคาพิเศษให้ แล้วก็ประกันจากคุณแมนยังอยู่นะครับ ติดต่อได้เลยสแกน QR Code หาคุณแมนให้ช่วยดูแลได้ ประกันสุขภาพ ประกันรถยนต์ และก็ประกันอื่นๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะ เรื่องแรกของเราที่จะคุยกันในวันนี้ครับ ยังคงวนเวียนอยู่กับผู้รักษาประตูก็อย่าเพิ่งเบื่อ เพราะว่าข่าวในช่วงตลาดซื้อขายบาร์ซ่ายังไม่ได้คึกคักมากนัก เนื่องด้วยทางลาลิก้าเนี่ยเขายังไม่ได้ส่งสรุป งบประมาณของทีมที่สามารถใช้ได้ในฤดูกาลหน้าให้กับสโมสรนะครับ ก็อาจจะเป็นช่วงประมาณสักต้นเดือนมิถุนายนนี้นะ แล้วก็ต้องรอดูขอบเขตของเพดานค่าเหนื่อยด้วย ว่าจะมีช่องว่างในการเซ็นได้เท่าไหร่ หรือจะต้องปล่อยนักเตะออกสักกี่คนนะครับ ก็ตัวเลือกในตำแหน่งนี้ทางมุนโดเดปอร์ติโบครับ โดยผู้สื่อข่าวโรเจอร์โตเรโยคนนี้ก็ถือว่ามีความน่าเชื่อถือระดับหนึ่งนะผมให้เป็นสัก tier 2ละกันนะครับ บอกว่าบาร์ซ่า อยู่ในตำแหน่ง pole position ครับ หรือเป็นทีมเต็งในการคว้าตัวจวนกาเซีย เพราะว่าทีมคู่แข่ง เริ่มทยอย เบนเป้าไปหาตัวเลือกอื่นแล้วนะครับ ทีละทีม 2 ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาก็จะไปเอาดิโอโก้คอสตาของปอร์โต แล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้จำกันได้ไหมครับว่าตอนแรกเนี่ยผมบอกว่าสื่อบอกในใจของกาเซียเหลือ 2 ทีมก็คือบาร์เซโลนา กับนิวคาสเซิลแต่แหล่งข่าวอังกฤษนะครับจาก Daily Mail นะ ผู้สื่อข่าว แคล็กโฮป รายงานนะบอกว่าเหมือนกับทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยเขาจะเบนเป้าไปหาเจมส์ทัฟฟอร์ดครับ นี่นะเป็นตัวเลือกอันดับแรกในการเข้ามาเสริมตำแหน่งผู้รักษาประตูนะเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะ ประทับใจฟอร์มของ ทัฟฟอร์ดนะกับเบอร์ลี่ในฤดูกาลที่ผ่านมานี่นะครับก็ อาจจะส่งผลดีกับบาร์ซ่าเพราะมันก็จะทำให้คู่แข่งหรือตัวเลือกในการแย่งชิงจวนกาเซียเนี่ยมันลดน้อยลงไป เมื่อวานมีภาพออกมานะจากบริษัทเนียกาล่าครับที่เป็น เอเย่นของนักเตะ นะคือเขาอยู่บริษัทเดียวกับดานิโอโมนะครับคนดูแลก็คือเป็นเครือข่ายเดียวกันได้มีการมาประชุมร่วมกับตัวของนักเตะนะครับสื่อบอกว่าใช้เวลาประชุมเนี่ยประมาณสัก3ชั่วโมงได้นะเพื่อหาข้อสรุปต่างๆว่าจะเลือกทีมไหนจะย้ายไปอยู่กับทีมอะไรนะแล้วก็ ตัวเอเย่นเนี่ยก็นำข้อเสนอ จากทีมต่างๆเนี่ยมาให้นักเตะได้รับรู้ด้วย นะครับก็ มีบทสัมภาษณ์นะจากทางมอนโนโล กอนซาเลสนะก็เป็นผู้จัดการทีมของเอสปันยอนอย่างที่เรารู้กันนะครับมันมีความเป็นคู่อริ นะร่วมแคว้นกาตาลุญญาคือบาร์ซ่ากับเอสปันยอนเนี่ยมันไม่ถูกกันมาแบบแต่ไหนแต่ไรเมื่อวานผมไปเข้าซาบาทีวีนะก็มีการแบบนึกเท้าความย้อนกลับไปในช่วง10 ปีหลังสุดอะ บาร์ซ่าไม่ได้ดึงนักเตะเอสปันยอนมาร่วมทีมเลยแม้แต่ดีลเดียวมีแต่เอสปันยอนที่เอาไปนะครับอย่างเช่นมาตินเบรดเวดนะนี่อาจจะเป็นดีลแรกในช่วง1ทศวรรษหลังที่บาร์ซ่าเซ็นมาจากเอสปันยอนก็ได้ นะก็กอนซาเลสเขาพูดเลยนะว่าถ้าถามเขาเนี่ย เขาไม่อยากให้ไปบาร์ซ่าหรอก เพราะว่ามันมีความเป็นคู่รักคู่แค้นกันอยู่ แต่บางทีเนี่ยสโมสรอาจจะตัดสินใจแล้วว่าจะขายกาเซียนะแต่ว่าบอร์ดบริหารเนี่ยยังไม่ได้บอกอะไรผมเลยโดยส่วนตัวผมยังมีข้อสงสัยอยู่นะว่าเขาจะเซ็นสัญญากับบาร์ซ่าจริงๆหรอถ้าเกิดว่าเขาเซ็นเนี่ยโอ้โหผมก็แบบ เขาใช้คำเปรียบเปยนะว่าผมอาจจะ ไม่ได้ตัดมือเขาหรอกแต่ถ้าเลือกได้ผมก็คงจะตัดมือเขาทิ้งอ่ะเนี่ยเปรียบเปยนะครับผมรู้จักเขาตั้งแต่ทีมเยาวชนแล้วก็ทีมสำรอง สำหรับผมเขาเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูระดับแนวหน้าผมเชื่อว่าเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูระดับโลกได้ส่วนเรื่องของข้อเสนอ เขาก็ควรที่จะได้เม็ดเงินที่มันคู่ควรกับความสามารถของเขานะผมเนี่ยถ้าให้ผมเลือกนะถ้าผมเป็นโค้ชของทีมอื่นเนี่ยผมคงใช้เวลาไต่ตองไม่นานในการที่จะเลือกเซ็นสัญญากับเขาเพราะว่าเขาเป็นโกที่ มีพรสวรรค์สูงจริงๆนี่ก็เป็นคำชมจากตัวของโค้ชเอสปันยอน นะอ่ะก็รอดูว่าบาร์ซ่าจะเป็นทีมเต็งอย่างที่มุนโดเนี่ยบอกเอาไว้หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเกิดบาร์ซ่าเซ็นกับกาเซียได้ หวยจะไปออกมาร์คอังเดแทเซเกนนะครับรายงานจาก RAC1 ครับสื่อสเปนบอกว่า หลังจากมีการประชุมของบอร์ดบริหารบาร์ซ่าก็มีการเคาะออกมาแล้วว่า ถ้ากาเซียตอบรับข้อเสนอในการย้ายมาร่วมทีมคือตอนนี้ บาร์ซ่ายื่นไปให้กับเอเย่นแล้วนะครับค่าฉีกสัญญา25ล้านยูโรพร้อมจ่ายให้กับเอสปันยอน แล้วก็เรื่องของ ระยะเวลาสัญญากี่ปีค่าเหนื่อยเท่าไหร่เนี่ยทางฝั่งกาเซียรับรู้แล้วนะ แล้วก็รอตัวนักเตะเนี่ยตอบรับอยู่ถ้าเกิดย้ายมา มาร์คอังเดรแทเซเกนครับในด่านวัย33ปีก็จะถูกพิจารณาขายออกจากทีม นะคือ มีสื่อสเปนบอกว่าความจริงเนี่ยแทเซเกนเขาก็ไม่ได้มีความคิดที่จะย้ายแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้รับการ การันตีบทบาทในทีมเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะรับฟังทีมอื่นนะครับก็จะมีทีมจากซาอุนะมีทีมในพรีเมียร์ลีกบางทีมที่ก็ติดตามสถานการณ์ของแทเซเกนอยู่ผมว่าเขายังพอเล่นได้แหละแต่ก็อาจจะไม่ใช่แบบอยู่ในระดับสูงแล้วนะครับตรงจุดนี้เนี่ยก็พอที่จะเห็นภาพแล้วก็ในเมื่อตัวของกาเซียเขาอยากจะ มาแล้วได้ลงอย่างสม่ำเสมอด้วยถ้าเกิดว่ายังมีแทเซเกนอยู่ผมว่าเขาอาจจะไม่ได้เลือกบาร์ซ่านะครับก็พอที่จะมองเห็นภาพอยู่เอากาเซียมาแทนเป็นมือหนึ่งแทนแทเซเกนแล้วก็มือ2นะมีวอยเชียเชสนี่คอย standby อยู่ นะครับ ทีนี้ นะมันก็ประกอบกับแบบช่วงเวลามันลงล็อกซะเหลือเกินนะครับทางบาร์ซ่าเนี่ยก็เปิดเผยตัวคลิปวิดีโอนะที่เป็นบทสัมภาษณ์ของแทเซเกน นะเขาก็เล่าเท้าความกลับไปในช่วงระยะเวลาประมาณ 6-7 เดือนที่เขาพักรักษาอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าเซเกนบอกว่าอาการบาดเจ็บเนี่ยมันทำให้เราเจ็บปวดอยู่เสมอ แต่ในช่วงเวลา 7 เดือนนั้นเนี่ยมันมีความซับซ้อนในหลายๆด้านไม่ใช่แค่ในเรื่องของอาชีพเท่านั้นแต่ว่าโดยส่วนตัวด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าเขาพูดไปถึงนะเรื่องที่เขาเลิกลากับภรรยาของเขาด้วยหรือเปล่านะครับสเตเกนเนี่ยเขาพูดสดุดีชื่นชมไปที่คาร์ลอส มินาโรอันนี้เป็นแพทย์ประจำสโมสรที่เสียชีวิตนะหลายคนน่าจะจำกันได้มีบทบาทสำคัญในการฟื้นตัวของเขาสเตเกนบอกว่า คุณหมอมินาโรเนี่ยช่วยเหลือผมอย่างมากในช่วงเวลาที่ยากลำบากผมรู้สึกขอบคุณเขาอย่างแท้จริงสำหรับวิธีที่เขาเนี่ยจัดการทุกสิ่งทุกอย่างกับผมแล้วก็คอยอยู่เคียงข้างผมเมื่อผมต้องการมากที่สุดสเตเกนเน้นย้ำนะครับแม้ว่าเขาจะบาดเจ็บไปแต่เขายังคงมีความสัมพันธ์ ในเชิงบวกกับฮันซี่ฟลิก เขาบอกว่าเราเนี่ยมีความผูกพันกันมาอย่างแน่นแฟ้นแล้วก็ไว้ใจกันเป็นอย่างดี ฟลิกเนี่ยรู้ดีว่าผมสามารถพึ่งพาได้ การอยู่ท่ามกลางทีม ช่วยผมเนี่ยมีการเชื่อมโยงแล้วก็มีส่วนร่วมได้เสมอ เราพูดคุยกันถึงเรื่องอื่นๆมากมาย นอกเหนือจากเรื่องของฟุตบอลด้วย ผมไม่เคยรู้สึกดีกับร่างกายของตัวเองมากขนาดนี้มาก่อนในช่วง 11 ปีที่ผ่านมา ผมคิดว่าผมเนี่ยได้กลับมาอยู่ในจุดสูงสุดอีกครั้งหนึ่งแล้ว ผมต้องรู้สึกขอบคุณแฟนๆบาร์ซ่าแล้วก็ทุกคนด้วยนะที่ยังคง support ผมในช่วงที่ผมเนี่ยพักรักษาตัว นั่นคือสิ่งที่มีความหมายกับผมมากๆนะครับ ดอกจันตรงที่บอกว่าผมไม่เคยรู้สึกดีกับร่างกายของตัวเองมากขนาดนี้มาก่อนในช่วง 11 ปีที่ผ่านมานะก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับว่าสเตเกนเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าตัวเขาเองกลับมาอยู่ในจุดที่คู่ควรกับการเป็นตัวจริงเป็นมือหนึ่งให้กับบาร์ซ่าแต่กระแสในโลกออนไลน์ณตอนนี้เนี่ยต้องพูดตรงๆนะครับว่า แฟนๆใช้คำว่าส่วนใหญ่ละกัน อยากจะให้มีความเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งผู้รักษาประตู เพราะว่าเราอยู่กับแทเซเกนมา นานหลายปีมากๆแล้วนะครับ แล้วก็เราก็พอที่จะเห็นภาพในวัย 33 เนี่ยคือผู้รักษาประตูอายุมันยังไม่ได้เยอะเกินไปหรอกแต่ด้วยฟอร์มการเล่นในช่วงหลังนะครับที่เราเห็นว่าสเตเกนเนี่ยก็มีช่วงที่แบบหลุดไปบ้าง คือผมเข้าใจในมุมของคนที่ยัง support สเตเกนอยู่นะครับแต่ผมมองในแง่ของระยะยาว คือบางคนอาจจะบอกว่าให้เก็บเขาไว้นะเอาเขาเป็นมือสองก็ได้ ถ้าเกิดว่าเนี่ยเชสนี่เดี๋ยวก็ต้องไปแล้ว เก็บสเตเกนเอาไว้ก่อน แต่ถ้ามันมีโอกาสจังหวะเวลาในการปล่อยหรือขายที่สามารถทำเงินได้ มันก็ควรที่จะทำนะแล้วหาคนใหม่มารอเอาไว้เพื่อที่จะใช้งานนะในอนาคตอีกหลายๆปีข้างหน้าสเตเกนเนี่ยผมว่าเลยจุด peak หรือเลยจุดสูงสุดมาแล้ว ฟอร์มหลังจากนี้ก็คงประมาณนี้นะครับไม่ได้แบบดีเดย์ไปมากกว่านี้แล้ว ผมเชื่อแบบนั้น ผมเข้าใจในมุมของคนที่ support แต่เราก็ต้องมองในแง่ของนะการสร้างทีมเพื่อแข่งขันด้วย บางทีเนี่ยเราอาจจะติดภาพจำว่าสเตเกนก็มีช่วงที่ช่วยทีมได้ จนลืมไปว่า บนโลกใบนี้มันมีผู้รักษาประตูที่เก่งกว่านี้ หรืออยู่ในวัยที่ peak กว่านี้ เท่านั้นเองนะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอบทสรุปแล้วกันนะใครจะไปรู้กาเซียเขาอาจจะปฏิเสธ แล้วก็สุดท้ายเราก็ต้องใช้งานเซเกนต่อไปในฤดูกาลหน้าก็เป็นได้ มันก็มีโอกาสที่มุมนั้นจะเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ส่วนเรื่องของตัวรุกเนี่ยยังไม่มีข่าวใหม่นะต้องย้ำกับเพื่อนๆ แล้วก็ยังไม่มีชื่ออื่นโผล่ขึ้นมาด้วย ตอนนี้ยังคงวนเวียนอยู่กับ มาคัสแรดฟอร์ดกับหลุยส์ดีอาร์สนะเดี๋ยวบางสื่อก็บอกว่าเดโก้เนี่ยจริงๆไม่ได้สนับสนุนดีลแรดฟอร์ดหรอกนะอยากจะไป all in อยากจะไปทุ่มสุดตัวในดีลของดีอาร์สบางสื่อก็บอกว่าไม่เอาแล้วถอนตัวจากดีอาร์สแล้วนะมุ่งเป้ามาที่แรดฟอร์ดดีกว่าบางสื่อก็บอกว่า2คนนี้เนี่ยเป็นตัวหลอกนะจริงๆบาร์ซ่ายังไม่ได้ล้มเลิกความตั้งใจที่จะเซ็นกับนิโก้วิลเลียมส์มันยังแบบสเปะสปะนะครับผมรอให้มันแบบสะเด็ดน้ำแล้วเดี๋ยวค่อยเอามารายงานให้เพื่อนๆได้รับทราบแบบชัดเจนดีกว่านะแต่ชื่อมันก็จะประมาณนี้นะครับมันจะไม่ได้หนีไปมากกว่านี้นะแต่ว่าในดีลของดีอาร์สเนี่ยมันมีตัวละครที่โผล่ขึ้นมา รายงานจากเบนเจคอบส์นะครับผู้สื่อข่าวของ Talk Sport นะเขาบอกว่าทางอัลนาเซอร์ครับทีมของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยนะ เตรียมที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับลิเวอร์พูลครับเพื่อขอซื้อดีอาร์ส ในราคา 85 ล้านยูโร คือถ้าอัลนาเซอร์ยื่นราคานี้นะ ดีและที่บาร์ซ่าถอนตัวอย่าไปบิดสู้อย่าไปแข่งเลยนะครับดีอาร์ส85 ล้านเนี่ยผมว่ามันแพงเกินไปมันเป็นราคาที่สูงจนเกินไป นะครับผมเคยพูดไปแล้วว่าถ้าเป็นสัก 50 60 เนี่ย นะยังพอที่จะเซ็นได้ นะแต่ว่าถ้าราคาขนาดนี้เนี่ยเราเบนเป้าไปหาดีลอื่นดีกว่า นะคือคุณจะไปบิดสู้ยังไงอ่ะอย่าว่าแต่ค่าตัวเลยค่าเหนื่อยผมว่าอัลนาเซอร์ก็ให้มากกว่าที่บาร์ซ่าแบบอย่างต่ำๆ3เท่า นะครับก็ต้องเบนเป้านะไปมองหาตัวเลือกอื่นอาจจะมาจบกับแรดฟอร์ดหรือ มีตัวละครลับโผล่ขึ้นมาอีก นะอย่าลืมนะครับว่าตลาดซื้อขายซัมเมอร์ยาวๆครับนี่ยังไม่เปิดเลยนะเปิดวันที่1มิถุนายนนะครับยาวไปจนถึงนู่นเลยนะมิถุนากรกฎาสิงหา นะกว่าที่จะแบบปิดตลาดนะยังมีเวลาอยู่อีกเยอะนะครับ อันซูฟาติครับบาร์ซ่ากับโมนาโกบรรลุข้อตกลงเรียบร้อยนะครับจะเป็นการยืมตัวแล้วก็พ่วงออปชั่นเซ็นถาวรตอนนี้เนี่ยคุยกันอยู่ว่าจะมีส่วนแบ่ง sell on clause หรือนะส่วนแบ่งทางการตลาดถ้าเกิดว่าโมนาโกเอาไปขายให้กับทีมอื่นเนี่ยบาร์ซ่าจะได้ส่วนแบ่งกี่เปอร์เซ็นต์นะเหลือคุยกันแค่ตรงนี้นะแต่ว่าไอ้เรื่องการยืมตัวออปชั่นจะเซ็นเท่าไหร่เนี่ย เสร็จสิ้นเรียบร้อยสื่อยังไม่บอกตัวเลขแต่น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 20-25 ล้านยูโรนะบาร์ซ่าก็คงไม่ได้ไปเรียกค่าตัวแพงอะไร นะคือจุดมุ่งหมายคือ ลดภาระค่าเหนื่อยที่ฟาติรับอยู่กับบาร์ซ่าประมาณ 250,000 ถึง 270,000 ยูโรต่อสัปดาห์นะครับ ปาโบตอเรนะก็รายงานจาก The RDO Sport ครับบอกว่า ตัวน้องเนี่ยเขาอยากจะอยู่สู้ต่อที่บาร์ซ่านะซึ่งสโมสรเองก็ไม่ได้ใจร้ายไส้ระกำถึงขนาดที่ว่าจะไปผลักไสไล่ส่งเขานะครับก็พร้อมที่จะให้เขาอยู่ต่อแต่ว่า คนที่จะต้อง ให้คำตัดสินเนี่ย จะเป็นฮันซี่ฟลิกนะเดี๋ยวจะขอ ประชุมกันก่อนนะว่าจะเอายังไงกับตัวของตอเรดีตอนนี้มันมี3 solution ครับที่สามารถเกิดขึ้นได้นะก็คือ 1นะครับอันนี้มุนโดนะไม่ใช่สปอร์ตขออภัยนะข่าวจากมุนโดนะครับ1ก็คือทำการต่อสัญญานักเตะแล้วก็ปล่อยยืมตัวไปก่อน นะให้ไปเล่นแบบยืมตัวอีกสักรอบหนึ่งเพื่อที่จะได้แบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะเรื่องของกระดูกชั่วโมงบินจะได้มากขึ้นนะแล้วก็มีทีมในลาลีกาสเปนเนี่ยพร้อมที่จะยืมตัวไปอยู่แล้วนะ2ก็คือ เก็บเอาไว้กับทีมเลย นะให้น้องเนี่ยได้รอคอย โอกาสที่จะได้ลงสนามแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าโอกาสที่จะลงเนี่ยมันก็ยากครับตอนนี้ตอเรเป็นตัวเลือกลำดับที่4ลำดับที่5ในใจของฟลิกด้วยซ้ำนะแล้วก็อีกหนึ่งทางเลือก ถ้าเกิดว่า คุยกันแล้วไม่ลงตัวจริงๆบาร์ซ่าก็พร้อมที่จะขายเขา ออกไปแล้วก็พ่วง option buyback clause นะครับหรือว่าการซื้อกลับ เผื่อแบบขายให้กับทีมนั้นทีมนี้แล้วแม่งเสือกฟอร์มดีนะแบบโป้งป้างขึ้นมาบาร์ซ่ายังพอที่จะดึงกลับมาได้ในภายภาคหน้า อันนี้คือ3 option สำหรับปาโบตอเลผมเห็นคอมเมนต์แฟนๆหลายคนก็ยังเชียร์อยู่นะอยากจะให้น้องแบบได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องบ้างแต่ต้องเข้าใจในมุมมองของฟลิกด้วยนะครับเขาก็อยากจะแบบส่งทีมชุดที่ดีที่สุดลงสนามนั่นแหละ ในขณะที่เอ็กเตอร์ฟอร์ดนะครับหรือเอ็กเตอร์ฟอร์ดหรือเอ็กเตอร์ฟอนหรือเอ็กเตอร์อะไรก็ได้เนี่ยแล้วแต่คนจะเรียกนะครับก็ มุนโดเดปอร์ติโบโดยกาเบรียลแซนครับนี่ก็ถือว่าเป็นนักข่าวที่น่าเชื่อถือครับบอกว่าบาร์ซ่ายังคงไว้วางใจในตัวของฟอร์ดอยู่แล้วก็จะเก็บน้องเอาไว้กับทีมในฤดูกาลหน้า นะครับก็เท่ากับว่า ออกทรงนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะมีฟูลแบ็กใหม่หรือเปล่า นะคือฟอร์ดมันก็ เป็น backup ของกุนเด้ไงทางฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายสังเกตไหมครับสื่อไม่พูดถึงอนาคตของเคราร์ดมาตินเลย แม้แต่นิดเดียวเพราะอะไรอ่ะเพราะไม่มีแผนที่จะปล่อย ข่าวก็เลยเงียบ นะครับแล้วถ้าเอ็กเตอร์ฟอร์ดอยู่ต่อนะฟูลแบ็กมันก็จะมี4คนเหมือนเดิมเหมือนกับปีที่แล้วเลย นะครับ แล้วจะเซ็นหรือเปล่านี่ก็ยังไม่รู้ นะก็ยังตอบไม่ได้แต่ก็เข้าใจน้องมันยังอายุน้อยนะครับคือบางทีเนี่ย ปีหน้าน้องมันอาจจะแบบพัฒนาขึ้นก็ได้อาจจะเก่งขึ้นกว่าเดิม ก็รอดูแล้วกัน นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งโรนัลด์ อาราโคอันนี้คือเคาะแล้วนะครับเราไม่ต้องมานั่งถกเถียงกันแล้วว่าบาร์ซ่าจะขายบาร์ซ่าจะปล่อยหรือเปล่าจะเซ็นกับเซนเตอร์คนใหม่ไหม อาราโคอยู่ต่อครับ นะก็สื่อบอกว่า ฮันซี่ฟลิกเนี่ยยังคงไว้วางใจในตัวของอาราโคแม้ที่ผ่านมาฟอร์มจะแบบมีช่วงที่หลุดไปบ้างช่วงที่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นบ้างแต่บาร์ซ่ายังเชื่อว่าอาราโคจะกลับมาได้เหมือนในปี 2022-23 นะครับที่เขาแบบเป็นตัวหลักของทีม ผมไม่มีปัญหา นะคือผมไม่มีปัญหาไอ้ที่ผมมีปัญหาคือตำแหน่งอื่นมากกว่าคือกองหลังอ่ะต่อให้อาราโคอยู่ต่อมันก็สำรอง นะมันก็ยังมี คูบาซี่มีมาร์ติเนสที่ยังพอเล่นได้อยู่นะครับแล้วก็เผลอๆคริสเซนเซ่นนี่อาจจะได้อยู่ต่อด้วยซ้ำไป ถ้าอาราโคไม่ดีจริงอ่ะเขาก็คงไม่ได้กลับมาคืนตำแหน่งตัวจริงหรอก นะครับ มาปิดท้ายกันที่สัมภาษณ์ของราฟินญานะผมนั่งแปลเนี่ยเขาพูดไว้ดีมากเลย นะก็เป็นสัมภาษณ์ exclusive กับมุนโดเดปอร์ติโบนะครับบอกเล่าเรื่องราวสิ่งต่างๆที่ผ่านมาตลอดช่วง1ปีมานี้นะก็มีทั้งช่วงที่เขาโดนแบบผลักไสไล่ส่งโดนวิจารณ์ต่างๆนานาจากสื่อจากแฟนบอลนะไล่ให้ย้ายทีมนู่นนี่นั่นจน พลิกฟอร์มของตัวเองกลับมาคืนฟอร์มเก่งแล้วก็ระเบิดฟอร์มช่วยให้บาร์ซ่าเนี่ยคว้าแชมป์ได้ ในฤดูกาลนี้นะครับราฟินญาบอกว่าตั้งแต่ผมย้ายมาถึงบาร์ซ่ามันมีข่าวลือมาตลอดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะว่าผมเนี่ยกำลังจะย้ายออกจากทีมผมไม่ดีพอสำหรับสโมสรแห่งนี้แต่ผมรู้ดีว่าผมมีความสามารถแค่ไหน ผมไม่ได้มาที่นี่เพราะโชคช่วยผมมาที่นี่เพราะผลงานและสิ่งที่ผมเคยทำกับสโมสรอื่นๆแล้วก็กับทีมชาติบราซิลไม่ใช่เพราะผมเนี่ยไม่มีระดับการเล่นที่ดี แต่ผมมาอยู่ที่บาร์ซ่าซึ่งเป็นสโมสรใหญ่ที่นี่เนี่ยมันมีความต้องการสูง มีข้อเรียกร้องสูงถ้าเกิดคุณทำผลงานไม่ได้ตามที่คาดหวังเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติที่คุณจะถูกวิจารณ์ผู้คนมักจะพูดว่าการย้ายออกดีกว่าสำหรับผม คุณเนี่ยไม่มีมาตรฐานเพียงพอหรือไม่ได้อยู่ในระดับที่ดีพอที่จะเล่นภายใต้เสื้อของบาร์ซ่า ผมรู้ว่าผมเนี่ยสามารถทำอะไรให้กับสโมสรแห่งนี้ได้บ้าง ผมรู้ว่าถ้าเกิดผมทำงานหนักและผลงานออกมาดีผู้คนก็จะเปลี่ยนใจและนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมา สโมสรใหญ่ๆในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ต่างก็มองหาผู้เล่นที่มีระดับความสามารถและทีมอื่นๆก็เหมือนกันที่ให้ความสนใจในตัวผมแล้วก็มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาแล้วจริงๆนะสูงมากๆด้วยแต่ผมเลือกที่จะอยู่กับบาร์ซ่า ผมติดตามบาร์ซ่ามาตั้งแต่เด็กผมเห็นบาร์ซ่าเล่นมาเสมอ ผมจำโรนัลดินโญ่ได้เนย์มาร์ประวัติศาสตร์แชมป์บรรยากาศแฟนบอลผมอยากอยู่ที่นี่เสมอและจารึกชื่อของผมไว้ในประวัติศาสตร์สโมสรผมเคยไปเยือนเมืองและสนามกีฬามาก่อนแล้ว ตอนที่ผมเนี่ยอยู่กับทีมอื่นและนี่คือปรารถนาของผมตลอดมาใช่แล้วเป้าหมายของผมเนี่ย คือการมาเล่นให้กับบาร์ซ่าตั้งแต่แรกเลยแล้วผมก็อยากจะอยู่ที่นี่ไปให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นานกว่าสัญญาที่ผมเพิ่งต่อกับบาร์ซ่าด้วยซ้ำไป เรื่องนี้มันอยู่ในใจผมมาตั้งแต่วันแรกที่ผมมาถึงนี่แล้วแต่ผมก็รู้ว่าการที่จะได้ต่อสัญญาผมต้องทำผลงานออกมาให้ดีแล้วก็ทุ่มเทอย่างสุดความสามารถในทุกๆนัดด้วย เอาจริงๆผมก็รู้นะว่า ตอนที่ผมมี ฟอร์มที่แย่ ไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกที่คิดแบบนั้น มีหลายคนที่อยากให้ผมย้ายออกแฟนๆหลายคนบางคนเนี่ยบางทีอาจจะเป็นบอร์ดบริหารด้วยซ้ำไปที่ไม่พอใจกับฟอร์มของผม ผมเป็นคนที่คิดว่าถ้าคุณไม่ได้รับการต้อนรับ จากที่ไหนสักแห่งเนี่ยคุณก็ไม่ควรที่จะอยู่ที่นั่นดีกว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะเอาหัวตัวเองเนี่ยไปโขกกับกำแพงผมชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งต่างๆถ้าเกิดสโมสรไม่อยากให้ผมอยู่ที่นี่ผมก็จะไป ผมมีเป้าหมายส่วนตัวผมอยากลงเล่นบางทีก่อนเริ่มต้นฤดูกาลเนี่ยผมก็คิดไว้แล้วนะว่าผมอาจจะไม่ได้เล่นให้บาร์ซ่าอีกต่อไป แต่ผมรู้ดีว่าผมเป็นใครผมรู้ดีว่าผมทำอะไรได้ผมรู้วิธีการจัดการดูแลตัวเองแล้วผมก็อุทิศตัวเองให้กับอาชีพของผม ผมรู้ว่าเมื่อมีการเปลี่ยนผู้จัดการทีมผมจะได้รับโอกาสใหม่ที่จะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพและวิธีการทำงานของผม เรื่องนี้ทำให้ผมคิดจะอยู่ต่อฮันซี่ฟลิกโทรมาหาผมแล้วบอกว่าเขาไว้วางใจในตัวผมการโทรครั้งนี้เนี่ยมันสำคัญเพราะว่ามันเปลี่ยนแนวทางความคิดของผมเลยคนเดียวที่สามารถหยุดผมไม่ให้ลาออกหรือไม่ให้ย้ายออกจากบาร์ซ่าได้นั่นคือฮันซี่ฟลิกนะผมบอกเลยว่าเป็นเพราะฮันซี่ฟลิกที่ผมยังได้ไปต่อกับบาร์ซ่า นี่เขาก็พูดแบบชัดเจน นะครับแล้วก็หวังว่าปีหน้าฟอร์มจะยังคงเป็นแบบนี้ต่อไปอย่า ไม่เอานะแบบมาปีเดียว นะครับ ก็รอดูนะครับว่าฟอร์มของราฟินญาจะยังคงเป็นยังไงต่อ นะ นี่คือข่าวสารวันนี้นะครับ ขอฝากเสื้อไว้ด้วยละกันนะ ใครยังไม่ได้สั่งนะครับ ก็เปิด pre-order ถึงวันที่ 10 มิถุนายนยังพอมีเวลานะวันนี้เนี่ยหลายๆคนเงินเดือนออกก็จับจองได้นะครับ เสื้อ double แชมป์ นะยาลาบอยส์ลามินยามาลนะลายสวยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมได้เสื้อตัวจริงและส่งมาแล้วนะเดี๋ยวจะเอามาโชว์เพื่อนๆละกัน 520 บาท ส่งฟรีนะครับ สั่งได้ที่ LINE แอดขวัญช็อป1นะตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับ ฝากอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อนๆลายนี้ผมตั้งใจจริงๆนะ คนที่วาดเนี่ยคือพี่แก้วจากเพจ Just Toon It นะก็เป็นผู้วาดรูปให้กับการ์ตูนฟุตบอลในไทยอ่ะหลายเพจเลย นะฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเพจเจ๊นันนะ ใครอยากจะซื้อขาย ID อยากจะ เติมเงินเกมถูกกว่าเติมเองเนี่ย ติดต่อหาเจ๊นัน ตอนนี้เขาเปิดเพจใหม่ ชื่อบริษัทเจ๊นันเกมมิ่งจำกัดนะครับ ผู้ติดตามประมาณ 5,000 เพจเก่าก็ยังอยู่นะจริงๆเพจเก่าก็ยังอยู่ เพจเก่าคนติดตามเกือบแสนนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะโอเค ครบถ้วนนะก็กลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็เรื่องของงาน meeting Prime Time on Stage อย่าลืมมาจอยกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ